นำเสนอรถกระบะสวยๆนะคะ ซึ่งรถยนต์คันนี้ เจ้าของขายเองค่ะ รถหน้าเดิมท้ายเดิมนะคะ Toyota วีโก้ ปี 07 ค่ะ เครื่อง 2.5 เครื่องเกียร์ดี น้ำไม่ดัน ไม่ไอ ไม่พ่น ไม่หยด ไม่เยิ้ม ลงแม็กเรียบร้อยนะคะ พร้อมมีเครื่องเสียงด้วยค่ะ ช่วงล่างดี โช้คอัพเบิกใหม่ทั้งคัน แอร์เย็น คัสซีสวย พวงมาลัย power ภายในดูดี ไม่มีขาด ไม่มีแตกนะคะ 129,000 บาทค่ะ ราคาเบาๆนะคะ เอาไปใช้ไปขับกันแดดกันฝนกันได้สบาย เรือนไมล์ขึ้นครบ เลขไมล์ 280,000 กว่าโลนะคะ ลักษณะตามรูปค่ะ รถหน้าเดิมท้ายเดิมนะคะ พร้อมขับใช้งานต่อได้เลย พิกัดดูรถได้ในอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีค่ะ โทรคุยติดต่อสอบถามโทรหาผู้ขายนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิป แนะนำให้นัดล่วงหน้าและไปดูด้วยตนเองค่ะ เพื่อประโยชน์และความสบายใจของท่านนะคะ สวัสดีค่ะ